บุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสารเสพติด และที่สำคัญตอนนี้ยังผิดกฎหมายด้วยนะครับทำให้การทำงานของหลอดเลือดเราผิดปกติ หลอดเลือดหัวใจตีบ หัวใจวายเสียชีวิตได้เลยนะ การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ หาประโยชน์ก็ไม่มี การไม่ลองไม่ผิดเพื่อตัวเราและคนรอบข้างครับ
ผมชื่อแทนนะครับ เป็นคนชอบตั้งคำถามแล้วก็ชอบหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ มีเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับ ซึ่งคนที่จะมาให้คำตอบผมได้ในวันนี้ก็คือคุณหมอพันธ์ครับ
เครียดเรียนไม่รู้เรื่องจำอะไรไม่ได้ สูบบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ช่วยนะครับ ลูกๆหลานๆเราเดี๋ยวนี้นะครับไปพึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเวลาที่เราเครียดอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องทะเลาะกับพ่อแม่แล้วเรานึกว่าเท่รู้สึกว่ามันดี จริงๆหมอต้องบอกตรงนี้เลยนะครับเป็นความคิดที่ผิดมากเลย
สวัสดีครับคุณหมอนี่ผมแทนนะครับ
น้องแทนที่ทักมาในเพจหมอที่อยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
คือพอดีผมเห็นคุณหมอจากเพจ Facebook ของสสสครับ ที่คุณหมอไปร่วมงาน
Healthyhero ป่ะ
ใช่ครับ Healthyhero ที่เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ รู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้าครับ ผมอยากจะรู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับมีภัยมากกว่าหรือน้อยกว่าบุหรี่มวนยังไงครับ
เป็นคำถามที่หมอดีใจมากเลยนะที่เยาวชนยุคใหม่ได้มาถามแบบนี้บุหรี่ไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยมีผลเสียไม่ต่างกับบุหรี่ธรรมดาเลยนะบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นสารเสพติดทำให้เราติดได้เหมือนกับบุหรี่ธรรมดาเลยและที่สำคัญตอนนี้ยังผิดกฎหมายด้วยนะครับข้อที่2นะคือมันทำร้ายหลอดเลือดเราครับทำให้การทำงานของหลอดเลือดเราผิดปกติที่สำคัญที่ไหนรู้ไหมสมองแล้วก็หัวใจ ทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลอดเลือดหัวใจตีบหัวใจวายเสียชีวิตได้เลยนะสารที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีงานวิจัยรับรองเต็มไปหมดเลยนะบอกว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งมีสารกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนเกิดการผิดปกติได้เป็นเบาหวานความดันไขมันผิดปกติได้เลยนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะว่าแต่ เราอะ สูบหรือเปล่านะ
เปล่านะฮะ
ดีมาก
เท่ากับว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวนมันมีความอันตรายแทบไม่ต่างกันเลยถูกต้องไหมครับ
ทั้งสองตัวเป็นตัวที่อันตรายมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเลิกได้เลิกนะครับการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะหาประโยชน์ก็ไม่มีแถมยังมีโทษเยอะมากอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้การไม่ลองไม่ผิดเพื่อตัวเราและคนรอบข้างครับ
ผมมีอีกหนึ่งคำถาม ถ้าผมและทุกๆคนอยากหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพิษภัยของเจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับผมสามารถไปหาที่ไหนครับ
ง่ายที่สุดเลยนะคือเข้าไปที่เว็บไซต์ของสสส.ครับเป็นข้อมูลที่เขาเช็คแล้วว่าถูกต้องนะครับเข้าถึงง่ายและน่าเชื่อถือครับอย่าลืมมาไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากเป็น Healthyhero เรามาเดินวิ่งเพื่อสุขภาพด้วยกันนะครับเราจะได้มีสุขภาพดีห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าห่างไกลโรค NCD ไปด้วยกันครับ